สวัสดีครับนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ใบไม้อาโอวี Channel อยู่กับผมใบไม้อาโอวีอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็ผมเราจะมาถ่าย สโลโมชั่น ตอนที่ผมจะโยน hand spinner นะครับ อันนี้นะครับผมลงพื้นแล้วดูกันว่ามันจะแตกหรือมันจะเป็นยังไงนะ จะถลอกข้างไหนไปดูกันนะครับผมแต่ถ้ามันไม่แตกมันไม่อะไรคลิปหน้าเราจะเอาค้อนมาทุบกันนะครับเอาให้มันจนว่ามันจะทำให้มันแบบ นั่นแหละโอเคไปดูกันครับ อยู่กับใครครับ
คน
โอเคไม่ต้องไปกด sub นะครับ
เดี๋ยวกด sub RC Gamer TV ด้วย
ใครที่กดอยู่ก็ unsub เลยนะครับคนนี้ถ้าจำนึก
กด sub RC Gamer TV
อะไรนะ
กด sub RC Gamer TV
ซีเกมเมอร์ทีวี unsub
กด sub
unsub
unsub เอ้ยกด sub
<laughs> โอเคครับผมเริ่มปากันเลยครับผมอันนี้นะครับผมเห็นไหมครับยังเล่นได้อยู่นะครับ โอเคไปดูกันเลย ดูโอ้ เริ่มครับผม งู
ดำๆอันนั้นมันใกล้หลุดด้วยไง
อยู่นี่ เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
ลูกปืนก็จะออกโอ้โหนี่
ไหนดูลูก
หักแล้วเริ่มหักแล้วเริ่มหักแล้วเห็นปะ
โฟกัสก่อนโฟกัสพี่
เนี่ยรอยอยู่ตรงนี้เลย
ไหนพี่ไหนดูดิ
เห็นปะเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยตรงนี้ก็น่าจะเห็นมันดำมันมืด เอาให้มันจบไปเลย
นี่นะครับนี่ครับรอย
รอยมันอยู่ตรงประมาณเนี้ย
เนี่ยเห็นไหม
นี่กลับแล้ว
เนี่ย
นั่นน่ะเห็นรอยไหมเห็นรอย ใบไม้ลองถือ
ตรงเนี้ย
ก็นั่นแหละ
แล้วก็ไม่หลุดไม่หลุด
หลุดตึมเลย
นี่หลุด
เนี่ยไอเนี่ยทะลุเข้าไปข้างในเลย เมื่อกี้จาก
นี่ครับผมลูกปืนดูลูกปืนลูกปืน นี่ลูกปืน
ลูกปืนก็หลุด
แล้วที่ถ่วงอันหนึ่ง ลูกปืนอีกอันหนึ่ง
โอเค
เหลือ
ไปโยนต่อกัน
อีกสองอัน โยนต่อ
ไป
เฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ย มันมองไม่ทันอ่ะแต่มันเข้าไปไหนอ่ะ
มาหากัน หา ในนี้เลยเนี่ย
เฮ้ยระวังงูนะพี่ตรงนี้มีงู
ใช่ป่าวะ ไม่มีไฟอ่ะ
ไม่มีเหรอ
ไม่พี่ไม่มีไฟ ไม่ได้เอาโทรศัพท์
หมายถึงมองไม่เห็นใช่ไหม อยู่ไหนอ่ะ
เราจะไปล่าท้าผีในค่ำคืนนี้ เฮ้ย เดี๋ยวน้อง
เห็นอะไรพี่
เปล่าพี่ได้ยินเสียง อยู่ไหนวะ
ผมว่ามัน
ยุงเยอะมากเลย
น่าจะไปแล้วแหละ
เดี๋ยวกระเด็นไปไหนวะ
ไหนพี่เอาเลยนี่
อยู่ข้างในปะวะ
ผมว่ามันไปแล้วแหละ
เดี๋ยว มองหากัน
มันไปแล้ว
มองยากมันสีมืดด้วยไง
มันมืดอยู่พี่ผมว่าไปแล้วแหละผมว่ามันไปแล้วล่ะพี่
มองไม่ค่อยเห็นเลย
ผมว่ามันไปแล้วพี่
อุ้ยตกใจโอ้ยต้นไม้ ไม่
ผมว่านะ ผมไปแล้วนะ บ๊ายบายพี่ บายพี่ บ๊ายบาย
ขวัญ
จบครับผม จริงๆก็เอาไปทำอย่างอื่นได้หรืออะไรก็ได้แต่มัน
เนี่ย
ไปแล้ว
มันไปแล้ว
มันไปแล้ว มันหายไปไหนไม่รู้นะครับ
ใช่
อยู่ในนู้นนะ
เดี๋ยวหาตอนเย็นเอ้ยตอนเช้าพรุ่งนี้ต่อ
ไม่ปล่อยมันไปดีกว่า
มาไง
ปล่อยมันไปอย่างที่เป็นนะ
ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น ไม่อยากจะผิดอีกต่อไป
โอเคครับผมเอาไว้ว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับผม ทำไม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผมอย่าลืมกดไลค์ คลิปนี้ให้ถึง
5,000 ไลค์
<laughs> ยังไม่ถึงหรอก
ถึงดิ
กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 50แล้วกัน โอเค แต่คิดอยู่แล้วว่าสโลโมชั่นคลิปนี้คิดว่าเจ๋งนะแต่ว่าออกมาไม่น่าเจ๋งนะ
น่าจะเฟล
ออกมา fail แน่นอนโอเคบ๊ายบายครับ โอเคผมเมื่อกี้ที่ปิดรายการมาแล้วนะครับก็สรุปก็คือ เมื่อกี้ hand spinner เราหายเราได้กลับคืนมาก็แค่ลูกปืนครับ และก็เหล็กถ่วงน้ำหนักนะฮะ แค่นี้ครับผมต้อง RIP กับ hand spinner อันเมื่อกี้นะฮะแล้วก็หาซื้อได้ที่
อาซิยอ
นั่นแหละครับผมโอเคครับผมเอาว่าอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์ครับบ๊ายบาย ครับ
ทำคลิปผีหน่อย
ไปแล้วเฮ้ยบ๊ายบายบ๊ายบาย